การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนสลับร่างสร้างรัก
เจ้าหญิงท่านจะให้เกียรติเต้นรำกับข้าสักเพลงจะได้ไหม
ยินดีเพคะเจ้าชาย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนัตสึนานะ เธอทั้งสองคนน่ะเคยซ้อมบทออกมาดีกว่านี้นี่นา เฮ้ยพวกเรามาซ้อมบาสกัน อ๋อ ฉันรู้แล้วเพราะพวกนั้นแน่ๆเลยอ่ะที่มารบกวนสมาธิพวกเราน่ะ ริงโกะจัง นั่นเธอจะไปไหนน่ะ ฉันก็จะไปจัดการกับพวกนั้นนะสิเอมิ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ พวกนั้นน่ะเขาเป็นรุ่นพี่นะ จะรุ่นพี่รุ่นน้องฉันก็ไม่สนใจหรอก พวกนายอ่ะเห็นไหมว่าฉันน่ะซ้อมบทละครกันอยู่น่ะ นี่น้อง แล้วน้องน่ะถืออภิสิทธิ์อะไรมาไล่พวกพี่ล่ะ ที่ตรงเนี้ยเป็นที่สาธารณะนะ ไม่ใช่ของน้องคนเดียวสักหน่อย หน่อย ไอ้รุ่นพี่บ้า นี่แน่ นี่แน่ เฮ้ยหงุดหงิดหงุดหงิดยายบ้าเอ้ย ผู้หญิงอะไรอ่ะไม่มีความอ่อนหวานเอาซะเลย
เฮ้ยไอริวรอด้วยดิวะ
พูดถึงก็เดินมาเลยแฮะ ตายยากจริงๆยายนี่ ริงโกะจัง ขอโทษนะ พอดีไม่ได้ตั้งใจยายผู้หญิงบ้าตั้งใจชนฉันนี่หว่า เห็นว่าเป็นผู้หญิงหรอกนะ ไม่งั้นน่ะมีเรื่องไปนานแล้ว ริงโกะจัง ทำไมถึงไปตั้งตนเป็นศัตรูกับรุ่นพี่เขาแบบนั้น แล้วไงใครแคร์ล่ะแต่นั่นน่ะมาพูดจาไม่ดีกับฉันก่อนนี่ ท่านเทพเจ้าแมวคะ วันนี้หนูเจอผู้ชายคนหนึ่งนิสัยแย่มากๆเลย หนูอยากให้ท่านน่ะสาปเขาเป็นแมลงสาบจริงๆเลยค่ะ มาไหว้เทพเจ้าดีกว่า เผื่ออารมณ์หงุดหงิดมันจะหายบ้าง เดี๋ยวก่อนนะ เสียงแบบนี้มันเสียงยายนั่นนี่นะ น้อยคิดจะมาแช่งชักหักกระดูกฉันงั้นเหรอ ท่านเทพเจ้าแมวครับ สิ่งที่ผู้หญิงคนนี้ขอเมื่อกี้น่ะ ขอให้ย้อนกลับไปที่ตัวเธอทั้งหมดเลยครับ นายมาได้ยังไงเนี่ย นายนี่มันตายยากจริงๆเลยอ่ะ พูดแบบนี้นี่อยากจะมีเรื่องกับฉันใช่ไหม ใช่ ฉันอยากจะมีเรื่องไง ดูสิครับท่านเทพเจ้าแมวยายผู้หญิงคนนี้ก้าวร้าวมากเลยอ่ะ ไม่จริงค่ะท่านเทพเจ้าแมว ตาผู้ชายคนนี้ต่างหาก โอ้ยรำคาญหยุดทั้งคู่นั่นแหละ เกลียดกันมากใช่ไหม งั้นเดี๋ยวข้าจัดให้ ทะเทพเจ้าแมวพูดได้ นายก็ได้ยินแบบที่ฉันได้ยินเหมือนกันงั้นเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสินาย รอฉันด้วย เฮ้ย ฉันง่วงจริงๆเลยอะแต่ก็ต้องตื่นไปโรงเรียนอะเดี๋ยวนะ หน้าตาของฉัน ทำไม ทำไมเป็นหน้าหมอนั่นน่ะ มันเกิดอาเพศอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ยฉันจะเป็นลม เช้าแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย เวลาไวจริงๆเลยอะเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมพอฉันตื่นขึ้นมา ฉันถึงเป็นยายนี่ไปได้อะฝันแน่ๆ โอ้ย เจ็บว่ะ หมอนั่นอยู่ตรงนั้นนี่เองเราต้องไปคุยให้รู้เรื่อง นี่นายมาคุยกันหน่อยสิทำไมฉันกับนายอ่ะถึงได้สลับร่างกันแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ยฉันจะไปรู้ไหมล่ะนี่ฉันก็ยังงงอยู่เลย เราต้องรีบมาปรึกษากันนะว่าเราจะทำยังไงกันดีถึงจะกลับร่างตัวเองได้น่ะ จริงๆเรื่องมันเกิดขึ้นเพราะว่าเธอไปแช่งฉันที่ศาลเจ้าไม่ใช่หรือไง ไม่จริงอ่ะนี่เราโดนเทพเจ้าลงโทษงั้นเหรอ นี่ฟังนะนายฉันไม่กล้าเข้าไปที่นั่นอีกแล้วนะฉันกลัว เธอนี่น่ามันป๊อตจริงๆเลยถ้าไม่กลับไปที่ศาลเจ้าแล้วพวกเราจะกลับร่างเดิมได้ยังไงเดี๋ยวก่อนนะว่าแต่นี่นายอาบน้ำมาโรงเรียนใช่ไหม ก็ใช่นะสิใครจะไปซกมกล่ะ น้อยถ้าแบบนั้นนายก็แอบดูฉันหมดแล้วอะสิ ใจเย็นๆสิครับคุณน้องก็วินวินน่ะยังไงก็เห็นเห็นกันทั้งคู่อะ โธ่ไม่นะหมดกันแล้วชีวิตฉัน นี่ยายบ้องเธอถึงกับจิตตกเลยหรือไงเนี่ย ก็แง่ละสิทางที่ดีน่ะพวกเราจะต้องรีบหาทางกลับร่างตัวเองให้เร็วที่สุดนะ พูดง่ายแต่มันทำยากนะครับคุณน้องนี่ฉันน่ะก็ยังกังวลใจอยู่เลยเพราะฉันน่ะต้องมีแข่งบาสแล้วถ้าเธอลงแข่งอ่ะมีหวังแพ้ราบคาบแน่ๆฉันก็เหมือนกันแหละฉันน่ะต้องเป็นผู้กำกับละครเวทีของห้องนะถ้าขืนนายไปกำกับแทนฉันแล้วก็มีหวังละครของฉันได้พังแน่ เครียดจังถ้าถึงวันนั้นพวกเรายังกลับร่างเดิมไม่ได้เราจะทำยังไงกันดี
นี่ริงโกะวันนี้น่ะ พวกเราไม่ต้องซ้อมละครเหรอ
น้องพี่ว่ายังไม่ต้องหรอกครับ
ริงโกะเธอเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย น้องครับทำไมพูดแบบนั้นน่ะ
เออไม่มีอะไรหรอกพอดีผมเอ้ยพอดีฉันเบลอๆน่ะ เฮ้ยริว นายเก่งโปรแกรมนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยโปรแกรมนี้น่ะเหรอฉันใช้มันช่วยพ่อทำงานอยู่บ่อยๆนะคะเฮ้ยฉันได้ยินผิดไปหรือเปล่าเนี่ยเมื่อกี้นายพูดว่าค่ะอ๋อค่ะคะน้าฉันอยากกินคะน้ามากเลยอะ เฮ้ยนายตลกดีว่ะริว ตายตายตายถ้าขืนฉันอยู่ในร่างหมอนี่ไปอีกสักพักหนึ่งมีหวังความได้แตกแน่ๆเดี๋ยวนายหยุดก่อนฉันมีเรื่องจะคุยด้วย ยายบ้องเธอมีอะไรก็ว่ามันเลย พวกเราน่ะรู้เบอร์และรู้ไลน์ของตัวเองกันอยู่แล้วแอดหากันเดี๋ยวนี้เลย ว้าวจะจีบพี่หรือไงครับเนี่ยอย่ามากวนตาบ้าเพราะว่านายยังอยู่ในร่างของฉันตั้งหากเล่า ดูสิสองคนนี้แลกไลน์กันด้วยอ่ะพวกเธอสองคนคบกันงั้นเหรอ โนโนโนไม่ใช่เลยฉันไม่ได้เป็นแฟนกับตานี่นะ
เป็นอะไรไปหรือเปล่าคะรุ่นพี่ริว ทำไมพูดจาแปลกๆ
เอิ่มเพื่อนๆจ๊ะใช่แล้วล่ะจ้ะพวกเราสองคนน่ะเป็นแฟนกัน เฮ้ยนายทำไมพูดแบบนั้นล่ะ แหมริงโกะจังมีแฟนแล้วไม่ยอมบอกเพื่อนเลยนะ แต่ฉันก็แอบงงๆแฮะเธอกับรุ่นพี่ญาติดีกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย <laughs> เห็นยายนั่นทำท่าร้อนรนแล้วตลกชะมัด ทำยังไงดีฉันจะทำยังไงดีใช่แล้วฉันจะต้องโทรไปคุยกับหมอนั่นให้รู้เรื่องเลย ยายนั่นโทรมานี่นา ว่าไงครับที่รักมีเรื่องอะไรงั้นหรอ ฉันจะโทรมาบอกนายว่าตอนนายอาบน้ำอ่ะนายห้ามแอบดูฉันเด็ดขาด โถนึกว่าเรื่องอะไรที่แท้ก็กังวลเรื่องนี้นี่เองไม่แอบดูแน่นอน ทำไมทำเสียงสูงแบบนั้น อุ๊ยตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดไม่ค่อยมีสัญญาณเลยอะแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เฮ้ยนี่นายเดี๋ยวสิยังพูดกันไม่รู้เรื่องเลยนะ ยายบ้องเอ้ยเธอนี่มันน่าแกล้งจริงเลย ไอ้ริวทำไมพักนี้แกดูเรียบร้อยผิดปกติวะ หืมฉันดูเป็นงั้นเหรอ
ก็เออสิ พักเนี้ย ดูท่านั่งแกซะก่อนเถอะ เรียบร้อยอย่างกับผู้หญิง
ใช่ใช่อย่าบอกนะว่าแกเป็นเก้งเป็นกวางซะแล้วฉันไม่เอาด้วยนะ เอองั้นเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนแล้วกันนะ
อะไรของมันวะ
คาบนี้เราเรียนที่ห้องนี้แต่ดูเหมือนว่านายนั่นจะไม่มาโรงเรียนนะเนี่ย พูดถึงก็โทรมาพอดีเลยตายยากจริงๆนี่ยายบ้องช่วยฉันด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ก็ตัวของเธอน่ะมีประจำเดือนนะสิแล้วตอนเนี้ยฉันก็ปวดท้องมากเลยด้วย อะไรนะมีประจำเดือนงั้นเหรอฉันลืมไปสนิทเลยว่ามันจะมาช่วงนี้เอาอย่างนี้นะเดี๋ยวฉันจะรีบไปหานายที่บ้าน หมอนั่นเป็นผู้ชายแล้วอยู่ๆมาอยู่ในร่างผู้หญิงแล้วก็มีประจำเดือนขึ้นมาเนี่ยป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างเนี่ย ฉันมาแล้วนายเป็นยังไงบ้างน่ะ โถเอ้ยเธอนี่นะถามมาได้ฉันก็บอกไปแล้วไงว่าฉันปวดท้องน่ะ <laughs> สมแบบเนี้ยนายคงจะเข้าใจแล้วสินะว่าเวลาที่ผู้หญิงเขามีประจำเดือนน่ะทำไมเขาต้องหงุดหงิด เออเออฉันเข้าใจแล้วฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันปวดท้องขนาดนี้ มานี่มามาที่ห้องน้ำเลยเดี๋ยวฉันน่ะจะไปเตรียมชุดมาให้นายเปลี่ยนว่าแต่นายเปลี่ยนผ้าอนามัยเป็นไหมเนี่ยถามได้เกิดมาฉันยังไม่เคยทำเลยแต่จะลองดูก็แล้วกัน นี่นายถ้ามีอะไรก็เรียกฉันนะแล้วผ้าอนามัยน่ะอย่าใส่ผิดกลับด้านล่ะ ครับครับทราบแล้ว พวกผู้ชายนี่พอมามีประจำเดือนแล้วหมดสภาพยิ่งกว่าฉันอีกแฮะ เอาล่ะในเมื่อนายกินยาเข้าไปแล้วก็นอนพักซะนะเดี๋ยวฉันน่ะจะไปต้มข้าวต้มมาให้ แล้วก็ท่านอนของนายน่ะนอนให้มันเป็นกุลสตรีหน่อย เออน่าเออน่าเธอนี่ฉันไม่สบายอยู่นะ ให้ตายเถอะเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงกันนะจุดที่ต้องมาต้มข้าวต้มให้ตัวเองกินเนี่ย นายนั่นน่ะก็กระไรมีประจำเดือนแล้วงองแงงจริงๆเลยที่ฉันน่ะมีมาตั้งหลายปีดีดักแล้วยังทนได้เลย อ้าวนี่ข้าวต้มกินซะ ขอบคุณเธอมากเลยนะยาที่ให้กินไปเมื่อสักครู่น่ะก็ได้ผลดีมากเลยล่ะฉันเริ่มดีขึ้นแล้ว ไม่ต้องมาขอบคุณฉันหรอกฉันถือว่าฉันทำเพราะว่าดูแลตัวเองต่างหากนี่ยายบ้องผู้หญิงน่ะเขาต้องทนกับสภาพแบบนี้ทุกเดือนเลยงั้นเหรอ ก็ใช่นะสิบางคนโชคดีหน่อยเขาก็ไม่ค่อยปวดท้องเท่าไหร่ โหทนกันได้เก่งจังเลยนะ แน่นอนอยู่แล้วผู้หญิงเราน่ะเป็นยอดมนุษย์เลือดออกทุกเดือนแต่ก็ยังไม่ตาย ขอบคุณอีกครั้งนะข้าวต้มที่เธอทำอร่อยมากเลยล่ะไม่เคยมีใครดูแลฉันดีขนาดนี้มาก่อนเลย ก็บอกแล้วว่าไม่ต้องมาขอบคงขอบคุณอะไรฉัน ดูดูไปแล้วเธอก็มีมุมที่น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยยายริงโกะ นายนี่พูดอะไรก็ไม่รู้ฉันไปดีกว่า วันงานก็ใกล้เข้ามาแล้วเราสองคนยังกลับคืนร่างเดิมกันไม่ได้เลยดังนั้นน่ะฉันจะซ้อมบาสให้กับเธอส่วนเธอน่ะก็ซ้อมกำกับละครให้กับฉันก็แล้วกันนะ ไม่ไหวอ่ะฉันไม่เคยซ้อมบาสมาก่อนน่ะอยู่ๆจะให้มาเล่นเก่งคงเป็นไปไม่ได้หรอก เอาแค่พอประมาณก็ได้นะลองดูใหม่นะ ชัยโยเธอทำได้แล้ว ฮึริงโกะซะอย่างถ้าลองพยายามแล้วก็ต้องทำได้อยู่แล้วล่ะ วันงานน่ะเธอก็ทำให้เต็มที่นะตอนบ่ายเรามาเจอกันที่ห้องสมุดฉันจะหัดนายให้เป็นผู้กำกับละครให้ได้ นายอ่านบทพวกนี้ให้หมดนะนี่คือบทที่ห้องฉันจะต้องแสดงละครกันในวันงาน เยอะอยู่นะเนี่ยแต่ฉันจะพยายามจำให้ได้ก็แล้วกันนะ เรื่องราวทั้งหมดก็เป็นแบบนี้เป็นไงฉันจำได้ถูกต้องใช่ไหม โอเคถูกต้องเลยนายยอดเยี่ยมมาก ใช่ไหมล่ะ
เจ้าหญิงได้โปรดเข้าพิธีอภิเษกกับข้าด้วยเถอะ
ข้ายินดีอย่างยิ่งเพคะเจ้าชาย
นายริว นายทำได้ดีมากเลยนะ ฉันต้องขอขอบคุณนายมากๆเลย ไม่เป็นไรหรอกยายริงโกะถือว่าช่วยๆกันนะการแข่งบาสของฉันเธอก็ทำให้เต็มที่ด้วยล่ะ ได้เลยฉันจะสู้ไม่ถอยเลยล่ะ ต้องอย่างนั้นสิ เอาล่ะเพื่อนๆเรามาพยายามด้วยกันนะ
โอเคเลยริว
การแข่งขันบาสชายเริ่มได้ นายริวอุตส่าห์สู้เพื่อฉันดังนั้นฉันจะต้องทำให้ได้ และตอนนี้ผลการแข่งขันก็ออกมาแล้วค่ะม ห้าห้องหนึ่งเป็นฝ่ายชนะ เพื่อนๆเราทำได้แล้วนะ เธอทำได้แล้วยายริงโกะสุดยอดมากๆเลย ขอบคุณมากๆเลยนะยายริงโกะ ไม่เป็นไรหรอกนายริว ก็ถือว่าโล่งใจนะที่วันงานผ่านพ้นไปได้ด้วยดีถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่ได้คืนร่างเดิมกันน่ะ นั่นสินะ ต่อไปนี้เธอกับฉันน่ะเรามาญาติดีกันดีกว่า เป็นความคิดที่ดีนะเพราะฉันน่ะก็เบื่อที่จะทะเลาะกับนายแล้วล่ะ เลิกเกลียดกันแล้วสินะดีมากงั้นพวกเจ้ากลับคืนร่างเดิมของตัวเองได้นั่นเสียงท่านเทพเจ้าแมวนี่ เฮ้ยอัศจรรย์มากๆฉันกลับคืนร่างตัวเองได้แล้วจริงด้วยฉันก็กลับคืนร่างฉันได้เหมือนกันดีใจที่สุดเลยอะ ริงโกะแต่ฉันจะดีใจกว่านี้ถ้าเธอตกลงเป็นแฟนกับฉันน่ะ เอ๊ะนี่นายแต่ถ้าเธอไม่ได้ชอบฉันเหมือนที่ฉันชอบเธอฉันก็ไม่บังคับนะ ใครว่าล่ะฉันก็ชอบนายเหมือนกันริวคุงชัยโยดีใจที่สุดเลย นี่แต่บ้าริวปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้เลย เอาละค่ะเรื่องนี้ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะขอขอบคุณน้องยูริด้วยนะคะที่แนะนำเรื่องนี้เข้ามาค่ะถ้าใครผ่านเข้ามาดูแล้วชอบผลงานของพี่ฝากทุกคนกด subscribe กดกระดิ่งช่องให้พี่ด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะ